เป็นเสียงเรียกของบัวสวรรค์ยังชัดถ้อยชัดคำผมสะดุ้ง กระสุนนัดแรกลั่นออกไปก่อนเวลาที่ตั้งใจไว้เปลวเทียนไขทั้งหกเล่มจึงไม่เคลื่อนไหวเพราะยิงผิดทหารหลายคนเริ่มหาป่าจนผู้หมวดต้องตะโกนดุทำให้ผมนิยมในความเป็นนักเลงเขายิ่งขึ้น ผมยิงนัดที่สองคราวนี้ได้ผลเทียนเล่มแรกดับวูบลงท่ามกลางเสียงกิ้วก้าวของกองเชียร์ฝ่ายหญิงบ้างเมื่อเหลียวมองขุนสาเห็นแกกำลังยิ้มอย่างภาคภูมิใจนัดที่สาม สี่ ห้าระเบิดตามกันออกมาพร้อมกับเปลวเทียนอีกสามเล่มก็หมดแสงเพราะหัวกระสุนเหล่านั้นผ่านไส้เทียนไปอย่างรวดเร็วเสียงเชียร์ดังขึ้นกว่าเดิมและไม่ยอมหยุดง่ายๆจนผมต้องพักการยิงชั่วคราวเพื่อระงับประสาทอันตึงเครียด เงียบโว้ยเจ้าขุนตะโกนยังลืมตัวเสียไปแล้วนัดหนึ่งเห็นไหมอีบัวคนเดียวทำเหตุ นั่นแหละกองเชียร์ผมจึงเงียบกริบยิงต่อไปลูกรักขุนสั่งพูดอีกผมยกปืนขึ้นง้างนกแกลกกระสุนนัดสุดท้ายระเบิดดังกึกก้องแต่เทียนเล่มถัดไปยังคงส่องแสงสว่างจ้าเหมือนเดิมผมถอนใจเฮือกใหญ่พอรู้ว่าการยิงครั้งนี้ตั้งใจมากเกินไปจนทำให้มือสั่นตาพร่าจนมองเห็นเปลวไฟไม่ถนัดขุนสั่งเกาหัวแกลก ตอนนี้ลูเทนแนนแสดงมั่งผมบอกขณะเหน็บปืนไว้ที่เอวคุณยิงถูกสี่นัดใช่ครับงั้นผมเอาห้าก็พอเป็นบุญตาที่จะได้ชมฝีมือนักเลงปืนแบบนั้นผมยอเข้านั่น <laughs> พูดอย่างนั้นเองฉันไม่แน่ใจแล้วตอนนี้นายทหารพม่าก็เริ่มร้องเพลงเชียร์กันผมเดาว่าเป็นเพลงปลุกใจหรือเพลงประจำกองทัพเพราะจังหวะกระเดียดไปทางมาร์ช ผมพร้อมแล้วผู้หมวดบอกขุนสั่งจึงชูมือเป็นอนัตสัญญาณให้ทุกคนเงียบแล้วประกาศออกมาเป็นภาษาไทยใหญ่ดังๆยืนดูเฉยๆอย่าส่งเสียงเป็นอันขาดจะทำให้การยิงไม่ได้ผลพวกเราชาวเมืองพงจะถูกนินทาว่าไม่ยุติธรรม ผู้หญิงหลายคนพยักหน้าส่วนทหารพม่าไม่ต้องพูดถึงเพราะรู้ดีว่านัดแรกที่ผมยิงผิดพลาดเกิดจากอะไรจึงเงียบเป็นเป่าสากโดยไม่ต้องให้ใครสั่ง ไอ้สาววิ่งไปจุดเทียนเล่มที่ดับให้สว่างตามเดิมแล้วกลับมายืนใกล้ผม ต่อสองเอาหนึ่งเจ้านายลองมามันว่าเอ็งถือห่างข้างไหนก็เจ้านายสิผมผลักมันเข้ากลุ่มผู้หญิงไปมองอูทินยกปืนเล็งเป้าหมายเทียนไขเล่มแรกด้วยมือขวาแล้วใช้มือซ้ายช่วยประคองด้ามปืนเหมือนนักเลงปืนหัดใหม่ทำให้ผมเบาใจขึ้น กระสุนซุปเปอร์เก้ามอมอนัดแรกระเบิดกึกก้องเสียงดังกว่ารีวอลเวอร์มากนักผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเมื่อเห็นเปลวเทียนดับลงพร้อมเสียงนั้นทหารพม่าปรบมือกันเกลียวกราว มองอูทินเริ่มเล็งครั้งที่สองนัดนี้ก็ถูกอีกแม่นเหมือนจับวางจนขุนสาต้องอัดซิก้าแรงๆแต่ปากยังแข็งแล้วกระซิบฟลุก ไม่จริงมั้งครับเออนะคอยดูต่อไป มองอูทินยิงอีกเห็นไหมคุณสร้างกระโดดตัวลอยเพราะไม่ถูกเป้ากูว่าแล้วฟลุกแง่แง่ผู้หมวดลดปืนลงควักผ้าเช็ดหน้าออกมาซับเหงื่อที่มือ ยังเหลืออีกสามเขาหันมาพูดกับผมถ้ายิงถูกหมดคุณก็ชนะได้รางวัลแน่นะไม่ต้องห่วงนะ เขาเร่งด้วยวิธีเดิมอย่างประณีตแล้วเหนี่ยวไกเทียนเล่มถัดไปดับพลึบทันทีที่หัวกระสุนพ้นลำกล้องปืนขุนสร้างทำปากขมุบขมิบจะด่าตัวเองหรือท่องคาถามหาอุดก็เหลือเดาผมเหลียวมองอีไลเห็นเธอทำหน้าบึ้งและค้อนผมสามวงซ้อนกัน มองอูทินเกาหัวแกลกเมื่อยิงนัดที่ห้าออกไปเพราะมันถูกเนินดินจังเบ้อเลอเขาห้ามไกก่อนเก็บปืนเข้าซองแล้วเดินมาหาขุนสร้าง ผมมีปัญหาว่าไป ถ้านัดสุดท้ายผมยิงถูกเหรอครับก็เสมอกัน ไม่ควรเป็นอย่างนั้นผู้หมวดจะเอายังไงเขามองหน้าผมก่อนพูด เราควรยิงกันอีกคนละหกนัดใครดับเทียนได้มากกว่าคนนั้นชนะโอเคผมตอบตกลงแต่คุณแน่ใจเหรอว่านัดนี้จะยิงถูกประเดี๋ยวก็รู้ ก้าวจบเขาเดินกลับไปยังเส้นขาวและชักปืนออกมาปลดห้ามไก่ท่ามกลางความเงียบจนผมคิดว่าถ้าใครโยนเข็มสักเล่มลงพื้นดินคงได้ยินกันทั่ว ทุกคนจ้องไปที่เปลวเทียนทั้งสามเล่มเห็นมันยังลุกโพลงอยู่อย่างเดิมมองอูทินส่ายหัวดิกขณะเหน็บปืนเข้าซอง คุณเด็ดดวงชนะแล้วไอ้สาตะโกนลั่นเท่านั้นเองเสียงชัยโยโห่ร้องก็ดังมาจากกลุ่มผู้หญิงบัวสวรรค์วิ่งมาหาผมยังลืมตัวยินดีด้วยค่ะขอบคุณครับคุณสร้างจุงมืออีไลออกมาแล้วพยักพเยิดกับผมจัดการซะข้าให้รางวัลบัวสวรรค์ทำหน้าเลิกลักเพราะเธอไม่รู้เรื่องมาก่อนผมก้มลงจูบแก้มอีไลอย่างหนักหน่วงท่ามกลางเสียงเฮฮาของทหารพม่า ทุกคนสะดุ้งโหยงพร้อมทั้งหันไปทางที่มาของเสียงก็พบบัวสวรรค์กำลังถือปืนออโตเมติกขนาดจุดสองสองกระบอกเล็กกระทัดรัดในมือและเปลวเทียนซึ่งลุกโพลงเมื่อครู่ดับไปเล่มหนึ่ง <coughs> คุณสร้างกระแอมลั่นผมกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็นลืมกลิ่นแก้มอีไลจนหมดสิ้น แล้ววันเดินทางก็มาถึงไอ้สาโชเฟอร์ชั้นดีถอยรถจี๊ปออกจากโรงรถมารอที่หน้าบันไดบ้านตั้งแต่เช้ามืดไอโยตื่นเต้นจนนอนต่อไปไม่ไหวรีบตื่นขึ้นล้างหน้าล้างตาหิ้วกระเป๋าเดินทางของผมมาใส่รถแล้วหายเงียบไปคงจะคุยโม้ชนิดน้ำไหลไฟดับตามสันดานเดิมของมัน ผมย่องออกจากห้องนอนลงบันไดหลังมุ่งตรงไปยังบ่อน้ำพบบัวสวรรค์นั่งรออยู่ใต้ต้นมะม่วงตามที่นัดกันไว้ขอโทษทีช้าไปนิดผมออกตัวก่อนเข้าไปนั่งไกลๆพ่อตื่นหรือยังได้ยินเสียงไออยู่ในห้องฉันเป็นห่วงท่านทางไปเชียงตุงกันดารเหรอครับเธอส่ายหน้าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะแต่โรคตับแข็งสิจะทำให้ฉันกลุ้มจะคอยดูแลไม่ให้ท่านกินเหล้าพบเพื่อนเก่าก็อดไม่ได้ผมแกล้งถอนใจเฮือกใหญ่ สงสารตัวเองจังทำไมไม่มีใครห่วงเลยบัวสวรรค์ค้อนควับ อีไลครูแสงจันทร์เยอะแยะไปถึงยังไงก็ไม่เหมือนบัวสวรรค์คนนี้ <laughs> ตอนหน้าก็พูดดีจริงสาบานให้ก็ได้ถึงเชียงตุงก็ลืมหมดไม่หรอกนะจะคิดถึงบัวสวรรค์ทุกวันคืนขอให้จริงทีเถอะ ผมเอียงหน้าเข้าไปจนปากเกือบสัมผัสกันแต่ต้องชะงักเพราะได้ยินเสียงเจ้าขุนตะโกนดังๆไอเด็ดดวงโว้ยมุดหัวอยู่ไหนวะ บัวสวรรค์รีบลุกขึ้นวิ่งไปปากบ่อแล้วโยนกระออมผูกเชือกลงไปทำทีว่าตักน้ำเจ้าของเสียงโผล่ออกมาให้เห็นพอดี ช้าช้าช้า แกร้อง อยู่นี่เองกูตามหารอบบ้าน มาลาโบสวรรค์ผมแก้ตัว เสร็จหรือยังสายป่านนี้แล้ว ผมจำใจต้องก้าวออกจากที่นั่นด้วยความเสียดายพ่อไม่อยู่ส่วนพ่อผมคิดในใจดันเอาคานเข้ามาสอดตอนเขาจะหามหมูกันอยู่ลอมมาล่อ แกโอบไหล่ผมแล้วกระซิบ รักอีบัวไหมวะ ผมรู้สึกปวดท้องอึขึ้นมาทันที น้องสาวผมไม่ใช่เหรอ กลัวอย่างเดียวพ่อมึงจะมาเตะกูเข้า ทำไมครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาตีตาจองไว้ให้ใครนะสิ เปล่าครับ <laughs> นุ่มๆอย่างมึงไว้ใจไม่ได้ตีหน้าเซอร์เก่งนะพอแต่งงานปุ๊บหอบลูกมาวางตีนกระไดปั๊บให้เมียเลี้ยงทีเดียวแปดคนกูเห็นมาเยอะ ผมกลืนน้ำลายเอือกพร้อมทั้งคิด ถ้าจะเคยละสิถึงได้พูดถูกแต่ก็ได้แต่คิด พอไอ้สาเห็นผมและขุนสร้างเดินมาก็ก้าวขึ้นนั่งประจำที่คนขับส่วนไอโยนั่งหน้าบานเป็นจานเชิงอยู่บนรถก่อนแล้วผมปีนขึ้นไปนั่งคู่กับมันเบาะหลัง ขุนสร้างก้มลงตรวจยางทั้งสี่ล้อเมื่อเห็นเรียบร้อยดีก็ขึ้นรถพร้อมถามไอ้สากระเป๋าเสื้อผ้ากูอยู่ไหนมันชี้ไปที่วางเท้าข้างหลัง เฮ้ยอย่าเสือกเหยียบซะละ ขุนสร้างหันบอกไอโย ครับผม ไอ้สาติดเครื่องยนต์แล้วขับออกจากบ้านเลี้ยวขวาสู่ถนนใหญ่ เมื่อกี้เจ้านายหายไปไหนมา ไอโยว่าจะทำไมมันบุ้ยปากไปที่เจ้าขุน ตามหาทั่วบ้าน มึงอย่ามายุ่งกับกูเลยวะ ถามหน่อยก็ไม่ได้ ธุระของคนหมาไม่เกี่ยวไอโยหลับตาปีเงียบกริบเมื่อรถจี๊ปแล่นผ่านโรงเรียนผมเหลียวดูเห็นครูแสงจันทร์กำลังสอนลูกศิษย์ตัวน้อยอยู่ในห้องคงไม่รู้ว่าผมกำลังจะจากเมืองพงไปแล้ว ฝีมือขับรถของไอ้สาใช้ได้ทีเดียวทำให้ผมหายใจทั่วท้องและหลับตาพักผ่อนได้เต็มที่โดยไม่ต้องระวังตัวว่าจะกลิ้งลงไปอาบน้ำในคูข้างทางสองชั่วโมงต่อมาเราก็ถึงท่าขี้เหล็กซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆขนาดแม่สายเจ้าขุนสั่งให้ไอ้สาขับไปที่กองทหารเพื่อขออนุญาตเดินทางเข้าเชียงตุง ทหารยามทำท่าเฉียงอาวุธขวางหน้ารถจี๊ปไม่ยอมให้เข้าไอ้สาหน้าเหลือสองนิ้วหันมองขุนสาเลิกลัก จะไปไหน เขาถามเป็นภาษาอังกฤษ มาหาร้อยโทหม่องอูทิน ขุนสร้างแจ้งความประสงค์ ยังไม่กลับจากลาดตระเวน เจ้าขุนเกาหัวแกลกนิ่งอึงผมยื่นปากออกไปบ้าง งั้นขอพบนายทหารใครสักคนก็ได้ มีธุระอะไร จะไปเชียงตุง ทหารยามตัดสินใจอยู่ครู่หนึ่งจึงยอมให้รถผ่านเข้าไปไอ้สาถอนใจโล่งอกก่อนขับไปจอดหน้ากองร้อยที่อยู่ไม่ห่างเท่าใดนักขุนสั่งชวนผมลงจากรถนายทหารยศร้อยเอกคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่ยังกระตึกตัวดำเมี่ยมไว้หนวดเฟิมคาบบุหรี่พม่ายาวเกือบคืบเดินออกจากส้วมจะเข้ากองร้อยเจ้าขุนยกมือไหว้ ผมเป็นนายอำเภอเมืองพง แกว่า ขุนสั่งมาหาวันใช่ไหม ครับ มีธุระอะไร จะขอหนังสือผ่านไปเชียงตุง เขากวาดสายตามาที่ผมและคนบนรถจี๊ปก่อนถามเสียงดังเหมือนฟ้าผ่า ทั้งหมดเหรอ ใช่ครับ ใครกันมั่ง คนนี้ลูกชายและอีกสองคนนั่นล่ะ เด็กในบ้านครับ จะอยู่เชียงตุงกี่วัน ยังไม่แน่ครับ ต้องแล้วแต่เจ้าฟ้า เพราะท่านเรียกผมไปพบ เขาพยักหน้าก่อนเดินขึ้นกองร้อย ครู่เดียวก็กลับลงมาพร้อมกระดาษแผ่นหนึ่ง มีข้อความภาษาพม่าเต็มไปหมด ทุกด่านจะให้ความสะดวกแก่นายอำเภอ เขาบอกผมถอนใจโล่งอกขณะที่ขุนสั่งกล่าว ขอบคุณครับ เราเดินทางต่อไปบนถนนลาดยางซึ่งบางตอนเป็นหลุมเป็นบ่อเพราะขาดการบูรณะซ่อมแซมเมื่อแล่นไปได้หน่อยเดียวก็กลายสภาพเป็นถนนดินลูกรังฝุ่นแดงม้วนตัวไล่ตามรถก้อนเบ้อเร่อทำให้เส้นผมเปลี่ยนสีภายในพริบตา เบาหน่อยเว้ยไอ้สา ขุนสั่งเริ่มร้องเมื่อรถจี๊ปสั่นเป็นเจ้าเข้าเพราะคลื่นบนถนน ช้าไม่ได้ครับทำไมวะจะยิ่งกระเทือนมากกว่านี้งั้นใส่ตีนผีแม่งเลย <laughs> ไอ้สาโหล่อกากแล้วเหยียบคันเร่งน้ำมันลงไปอีกจริงของมันแฮะรู้สึกรถวิ่งเรียบขึ้นแยะ ผมมองดูไอ้โยเห็นมันนั่งหลับตาคอสั่นงอกแงกทั้งที่ฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วรถเมื่อถึงด่านแรกคุณสั่งแสดงหนังสือของผู้กองทหารพม่าให้นายด่านดูทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยดีไม่มีการตรวจสิ่งของในกระเป๋าไม่มีการสัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นด่านถัดไปก็เช่นเดียวกันแสดงว่าลายมือของร้อยเอกคนนี้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เล่น เรามาถึงเชียงตุงเอาตอนพลบค่ำรถแล่นเข้าไปในตัวเมืองซึ่งไม่ใหญ่โตเท่าใดนักสองฝั่งถนนเป็นร้านขายอาหารขายสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆผมน้ำลายไหลยืดเมื่อเห็นไก่ตอนตัวงามๆแขวนอยู่ในตู้จะขอร้องขุนสั่งให้หยุดแวะกินข้าวก็เกรงใจเพราะแกเพิ่งสั่งไอ้สาให้รีบขับไปที่วังเจ้าฟ้าเชียงตุงอยู่หยกๆโชเฟอร์ชั้นดีหักพวงมาลัยรถเลี้ยวซ้ายย่านตลาดที่มีคนหลงเหลงเต็มทีขุนสั่งเคกกบาลไอ้สาดังโป๊ก มึงจะไปไหน ก็วังเจ้าฟ้าสิครับทางนี้ไปคุกไอ้ชิบหาย ไอ้สาเหยียบเบรกพลึดจนผมหัวทิ่มไปข้างหน้า งั้นทางไหน มันยิ้มแย่ๆผมลืมแล้วครับเลี้ยวขวาสิวะไอ้เซอร์ ไอ้สากลับรถตรงไปครู่เดียวก็ถึงตึกใหญ่บริเวณกว้างขวางมีตำรวจในเครื่องแบบเฝ้ายามที่หน้าประตูไอ้สาจอดรถแอบเข้าข้างทางขุนสั่งลงไปเจรจากับตำรวจพักหนึ่งก็ย้อนกลับมาสั่งไอ้สา พาเด็ดดวงไปกินข้าวร้านอีนางแล้วรอกูอยู่ที่นั่น ผมสะกิดเอวแก ไม่มีเงินติดตัวสักจาด เงินบาทเอาไว้ทำไม ใช้ได้เหรอครับ เออ ก้าวจบก็เดินผ่านตำรวจเข้าไปในวังนั่น กูอยากกินเหล้าผมบอกไอ้สาทันที อ๋อมีแน่ มันเคลื่อนรถออกผมก้าวข้ามเบาะไปนั่งหน้าคู่กับมันแล้วถามอีนางเป็นใคร เจ้าของร้านอาหารครับ สวยไหมวะ <laughs> เมียน้อยเจ้าขุน ผมกลืนน้ำลายเอือกไอโยยื่นหน้ามาถามมั่ง พันอย่างว่าหาที่ไหนได้อะพันยังไงน้อง มันว่าเขานั่น ก็แม่ทองคำมาพี่ <laughs> ถมไปจะเอาเดี๋ยวนี้เหรอ ไอโยเลียริมฝีปากแผลบ ถ้าได้ก่อนอาหารสักนิดนะจิตแจ่มใสเลยลูกพี่ เฮ้ยกินข้าวก่อนผมตวาดลงแดงตายให้มันรู้ไป ไอโยนิ่งเงียบเป็นเป่าสากและทั้งถึงหน้าร้านอาหารที่เป็นตึกแถวคูหาเดียวแต่กว้างหน่อยและสองชั้นเราก้าวเข้าไปเป็นส่วนประกอบหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่งยิ้มต้อนรับอย่างเป็นกันเองผมสะดุดขาตัวเองเพราะมัวแต่สนใจในความงามของเธอ ไอ้สาทำตาปลือมือกำแน่นเมื่อเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้จนผมรู้สึกเขม่นอวัยวะเบื้องล่างเต็มทน แม่นางไปไหนจ๊ะน้องสาวมันถามอยู่ในครัวเจ้าขุนสั่งให้พวกฉันมากินข้าวที่นี่เธอชำเลืองมาที่ผมและไอโยเชิญสิคะไอ้สายิ้มแฉ่งก่อนพาไปนั่งยังโต๊ะว่างเธอตามมาด้วยต้องการกับข้าวอะไรมั่งผมส่งตาเจ้าชู้ไปให้ ขอสองสามอย่างก็พอแต่ขอเผ็ดหน่อยเธอรับคำแล้วผ่าไปไอ้สายื่นหน้ามากระซิบสวยไหมล่ะเจ้านายถามทำไมให้โง่วะหลานสาวเจ้าของร้านชื่อวันดีมีผัวแล้วใช่ไหมไอ้สาเกาก้นยิกทำไมคิดงั้นล่ะเจ้านายก็กูเห็นอะไรอะไรมันเยิบย่าไปหมดแล้วนี่หว่าตาเจ้านายใช้ไม่ได้ทุย มันเช็ดน้ำลายที่หน้าผากก่อนยื่นเข้ามาใกล้อีกหนุ่มเชียงตุงติดกันจมแต่เธอไม่ยอมเอออด้วยเจ้านาย เสียงแตรรถดังลั่นหน้าร้านขัดจังหวะการแอบสนทนาของมันผมเหลียวไปดูเห็นใครคนหนึ่งขึ้นไปนั่งบนรถจี๊ปของเราและกำลังใช้มือกดแตรอย่างหน้าตาเฉยมีรถแลนด์โรเวอร์คันจอดอยู่ข้างๆ ถ้าจะตำรวจจราจรละมังไอโยออกความเห็นไอสาเด้งตัวลุกจากเก้าอี้ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ไปถามเขาสิต้องการอะไรผมสั่งมันสาวเท้าก้าวยาวๆไปหน้าร้านแล้วตะโกนถาม ว่าไงพักเพียก ฝ่ายโน้นหยุดกดแตร รถเองเหรอใช่ถอยออกไปทำไมวะกูจะจอดตรงนี้ไอ้สาเกาหัวยิก ก็กูจอดอยู่ก่อนแล้วนี่วะมันเถียงชายอีกสองคนบนรถแลนด์โรเวอร์ก้าวลงมาทำท่าล้อมกรอบไอ้สาผมสะกิดไอ้โยแล้วยืนขึ้นเฮ้ย มันพุ่งปราดออกไปพร้อมกับผมอย่าเสียงร้องห้ามดังขึ้นข้างหลังค่อยๆพูดกันดีกว่าไอ้สาถอยหลังมาเข้าร่วมกลุ่มพร้อมถามเธอว่าใคร ยอดฟ้าคนไหนเธอบุ้ยปากไปยังคนที่มีรอยสักรูปอุณาโลมสีน้ำเงินตรงปลายคางแล้วกล่าวเบาๆลูกเศรษฐีที่นี่ไม่สำคัญนะไอโยโพร่งออกมาลูกเศรษฐีก็เจ็บเหมือนกันแต่ถูกเตะผมเหยียบเท้ามันให้สงบปากสงบคำก่อนสั่งกลับไปนั่งโต๊ะ ทั้งสองคนปฏิบัติตามแต่โดยดีพอผมขยับจะก้าวเดินก็รู้สึกมีมือใหญ่และหนากระชากไหล่จนหมุนกลับ มึงเป็นใครวะผมกลืนน้ำลายฝืดเพราะเจ้าของเสียงตัวใหญ่เหมือนหมีควายยืนจังก้ากระนาบข้างด้วยสหายทั้งสอง จะทำไม คนไทยเหรอเจ้าของรอยสักอุณาโลมซึ่งอยู่ทางซ้ายถามมั่งใช่มาทำไมที่นี่ค้าขายทุย ฝอยน้ำลายปิวว่อนออกจากปากคนริมขวาผมกำหมัดแน่นกูมาอย่างมิตรไม่ใช่ศัตรูฮ่าฮ่าฮ่าถ้างั้นถอยรถไปจอดที่อื่นไม่จำเป็นเฮ้ยคนกล้าขัดใจกูมีคนเดียว ยอดฟ้าคำรามบอกมาสิไอ้ล่าว่าเป็นใคร แม่มีควายตะโกนลั่นและไอ้นี่หน้าไม่เหมือนแม่กูนี่หว่างั้นกระทืบอย่านะหลานสาวเจ้าของร้านปาดออกมาขวางกลางจะทะเลาะกันในนี้ไม่ได้อยู่เฉยๆน้องยอดฟ้าว่าเขานั่นดูพี่เหยียบหน้าไอ้คนต่างชาติดีกว่าเขามากับขุนสั่งมหาวันนะยอดฟ้ากวาดสายตาไปทั่วร้านอยู่ไหนถามเอาเองสิคนทางขวามองผมตั้งแต่หัวจดตีนมึงเป็นอะไรกับลุงขุนพี่ชายบัวสวรรค์ผมตอบเลี่ยงไปโนนชื่ออะไรเด็ดดวงแล้วมึงล่ะมันยินดีที่ได้รู้จัก ไม่มีใครสนใจมือที่ผมยื่นให้สัมผัสเพราะยอดฟ้าพูดสวนดังๆมาว่า พวกเรากลับ ไอ้ยักษ์ใหญ่ลาแสดงกิริยาฮึดฮัดคล้ายอยากจะกินเลือดผมก่อนเดินหันหลังตามสหายทั้งสองออกจากร้านไป ขอโทษที่เกิดเรื่องไม่น่าดู วันดีถอนใจโล่งอกผมยิ้มอย่าเอาใจใส่มันเลยครับตะกี้บอกว่าเป็นพี่บัวสวรรค์ใช่เธอจ้องหน้าผมอย่างสงสัยฉันกับเขาเป็นเพื่อนกันแต่ไม่เคยรู้ว่าขุนสร้างมีลูกชายเธอพยักหน้าผมหัวเราะ <laughs> ไม่เชื่อถามไอ้สาดูก็ได้ ทุกคนกลับไปนั่งที่โต๊ะวันดียืนงงอยู่ครู่หนึ่งจึงเดินไปตักอาหารสำเร็จรูปใส่จานแล้วยกเอามาให้ผมสะกิดไอ้สา มึงบอกเธอสิกูเป็นอะไรกับเจ้าขุนลูกชายวันดีขอนโกหกเอ้าไงพูดงั้นล่ะจ๊ะก็ท่านเรียกคุณเด็ดดวงงี้นี่หญิงกลางคนหน้าตาดีที่มีเขาว่าตอนสาวๆคงสวยไม่ใช่เล่นเดินออกมาจากหลังร้านเมื่อเห็นไอ้สาก็หยุดชะงักแล้วทักทายอย่างดีใจมาตั้งแต่เมื่อไหร่มันรีบยกมือไหว้เพิ่งถึงตะกี้ครับขุนสร้างล่ะอยู่ในวังเจ้าฟ้าครับ ผมแนะนำตัวเองเมื่อแน่ใจแล้วว่าเธอคือเจ้าของร้าน ผมคือเด็ดดวงและคนนี้ชื่อโยครับมาพร้อมเจ้าขุนแกรับไหว้พักที่ไหนล่ะยังไม่ทราบครับที่นี่ก็ได้เธอหันไปตอบว่าหลานสาวทำไมไม่เข้าไปบอกนะพอมาถึงก็เกิดเรื่องกับใครยอดฟ้าเอาอีกแล้วแกส่ายหน้าเรื่องอะไรกันเมื่อวันดีเล่าจบแม่นางก็พูดกับผมเขาถือว่าแม่มีเงินทำอะไรแต่ใจตัวเองลูกใครครับฟ้าม่าน ผมสะดุ้งเพราะผู้หญิงชื่อนี้เคยได้ยินเจ้าขุนเล่าว่าเป็นเมียพ่อมาก่อนกำลังอ้าปากจะถามก็พอดีแม่นางพูดอีก ตัวยอดฟ้าเองไม่สู้กับอะไรสำคัญที่ไอ้ล่า ร่างสูงใหญ่เสียงดังฟังชัดนั้นปรากฏเข้ามาสู่ห้วงแห่งความนึกคิดทันทีเป็นไงครับโง่เหมือนควายแล้วก็เหี้ยมโหดยิ่งกว่าสัตว์ป่า ไอโยกลืนน้ำลายเอือกขณะมองหน้าผมมันคงคิดว่าดีแล้วที่ไม่ถึงกับปะทะกันแล้วคนชื่อมั่นล่ะครับผมถามอีกไอ้นี่ไม่ร้ายแรงอะไรเกาะยอดฟ้ากินไปวันหนึ่งวันหนึ่งตายจริงเธอร้องนี่คุณยังไม่ได้กินข้าวผมชำเลืองมองวันดีไม่เป็นไรครับฟังคุณน้าคุยก็อิ่มเธอยิ้มก่อนหันไปสั่งหลานสาวเอาเหล้ามาเดี๋ยวจะหาว่าเลี้ยงดูไม่เต็มที่ขอบคุณครับเป็นญาติขุนสร้างเหรอเปล่าครับพ่อผมกับท่านเป็นเพื่อนกันวันดีไม่ได้ยินคำนี้เพราะเธอเพิ่งยกเหล้ามาตั้ง ไอ้สาโว้ยเสียงเจ้าขุนเอะอะหน้าร้านทุกคนหันไปมองเห็นแกกำลังเล่นงิ้วเป็นตัวโจโฉตอนแตกทัพเรือยางรถแบนสี่ล้ออยู่เสือกนั่งแดกข้าวอยู่ได้ ไอ้สาตาเหลือกตะกี้ยังดีอยู่ครับมึงตอแหลเหมือนพ่อไม่ผิด ก้นไอโยหลุดจากเก้าอี้ลงไปนั่งพับเพียบที่พื้นด้วยความกลัวแต่แม่นางอมยิ้มเพราะรู้นิสัยขุนสร้างดีว่าเสียงดังและชอบโวยวาย ฝีมือไอ้ล่าไม่ใช่ใครอื่นเธอบอกผม คฤหาสน์หลังนั้นทันสมัยเปียบปลูกอยู่บนเนื้อที่ไม่น้อยกว่าห้าไร่ล้อมรอบด้วยกำแพงสูงตระหง่านขุนสร้างบอกผมขณะรอคนข้างในมาเปิดประตูอยู่บนรถจี๊ปว่า นี่บ้านแม่มึง ฮะผิดยังไงก็เมียพ่อมึงนี่วะผมยิ้มแย่ๆใหญ่กว่าบ้านผมตั้งเยอะหน่อยฉันไม่อยากเข้าไปแล้วฮะทำไมเกลียดขี้หน้ายอดฟ้าเออนะเดี๋ยวกูจัดการเอง ประตูใหญ่เปิดออกพร้อมคนใช้ผู้ชายแต่งกายเรียบร้อยโค้งต้อนรับอย่างสุภาพ ท่านรออยู่ในห้องรับแขกครับเขาบอกมีใครมั่งเจ้าขุนถามคนเดียวครับ ไอ้สาแล่นรถไปตามถนนซีเมนต์พอถึงหน้าตึกผมกับขุนสั่งก็ลงจากรถ พาโยไปเที่ยวแกสั่งไอ้สาแล้วบอกอีนางด้วยว่ากูกินข้าวกลางวันที่นี่ ผมผมไม่มีเงินครับเจ้าขุนทำปากจิกจักขณะล้วงหยิบเงินจัดจำนวนหนึ่งออกจากกระเป๋ากางเกงยื่นส่งให้ใช้ยังยั้งมือหน่อยเงินทองหายาก สั่งสอนจบก็พาผมขึ้นบันไดหินอ่อนก้าวเข้าห้องรับแขกพบผู้หญิงวัยกลางคนกำลังนั่งสูบบุหรี่บนอาร์มแชร์บุหนังเสือดาวด้วยท่าทางสง่าผ่าเผยสิ่งที่สะดุดตาคือใบหน้าสวยหยาดเยิ้มอันปราศจากการตกแต่งด้วยเครื่องสำอางรับกับมวยผมซึ่งก้าวอย่างพิถีพิถัน มาถึงเมื่อไหร่ครับพี่ขุนเธอลุกขึ้นแล้วยกมือไหว้ผมตะลึงในส่วนสัตว์ของรูปร่างพร้อมทั้งคิดว่าพ่อเราตาแหลมไม่ใช่เล่น เมื่อคืนนี้เอง คุณสั่งถือวิสาสะเดินไปนั่งโซฟาตัวยาวผมตามติด พักที่ไหนคะบ้านอีนาง ฟ้าม่านยิ้มยังมีความหมายแล้วชำเลืองมองผมก่อนถาม เราไม่ได้พบกันกี่ปีแล้วนี่ ปีกลายนี้มาเชียงตุงไม่ได้แวะทำไมกลัวเสียเกียรติในอำเภอเมืองพงละมัง <laughs> เธอเบนสายตามาที่ผมอีกคุณสั่งจึงถือโอกาสแนะนำ จำพ่อยอดชายนายดำรงได้ไหม ใบหน้าฟ้าม่านเปลี่ยนแปลงไปนิดหนึ่ง พี่ขุนฟื้นความหลังทำไมนี่แหละลูกชายเขา ผมก้มลงไหว้เมื่อเงยขึ้นก็พบดวงตาเธอที่จ้องมองอย่างเพ่งพินิจ หน้าไม่เหมือนคุณดำรงครับพ่อบอกว่าผมเหมือนแม่ท่านสบายดีเหรอคะตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีเหนื่อยหน่อยครับคุณสุดาล่ะเธอถามถึงแม่ผมเสียไปหลายปีแล้วครับ ฟ้าม่านขมวดคิ้วเอ๊ะไม่ทราบข่าวเลย คนใช้ผู้หญิงยกถาดน้ำชาและขนมฝรั่งเข้ามาขัดจังหวะทำให้การสนทนาหยุดชะงักไปชั่วครู่คุณสั่งดื่มอักอักจนหมดถ้วยแล้วบอกว่า ไอ้หลานชายชื่อเด็ดดวงมันอยากค้าขายกับคุณเธอดับบุหรี่ทำไมไม่อยู่ช่วยพ่อในกรุงเทพผมไม่ถูกกับแม่เลี้ยงมีพี่น้องกี่คนผมส่ายหน้าลูกโทนครับคุณดำรงว่ายังไงมั่งท่านไล่ผมออกจากบ้านหาว่าใช้เงินเปลืองรวยออกอย่างนั้นตายแล้วติดตัวไปได้สักไหร่เล่า คุณสั่งได้ทีตบเข่าผาง ก็นั่นน่ะสิไม่รู้จะเก็บไว้ให้ใครแม่เลี้ยงนั่นแหละตัวสำคัญฟ้าม่านจีบปากจีบคอพูด เมื่อไม่มีที่พึ่งก็ต้องคิดทำมาหากินด้วยลำแข้งตัวเองและเปลี่ยนนามสกุลสมัยกลายเป็นนามสกุลพึ่งพระบาทไปแล้วครับโถลูกแม่เธอว่าเขานั่นไม่ต้องกลัวอดตายลูกอยู่กับแม่ที่นี่ไม่ต้องตะเวนไปที่อื่น ยอดฟ้าจะยอมเหรอมันมีสิทธิ์อะไรเมื่อคืนนี้เกือบตีกันกับใครก็เด็ดดวงนี่สิพบกันที่ไหนในร้านอาหาร คุณแม่ผมเรียกเธออย่างนั้นบ้างอย่าเอาเรื่องขี้ผงมาเป็นอารมณ์เลยครับไม่ได้เธอพูดเสียงดังไอ้ลูกคนนี้แม่รู้นิสัยดีมันพานเกเรเพราะพ่อตามใจจนเคยตัวเขาต้องมีอะไรดีสักอย่างหนึ่งเป็นแน่ครับฟ้าม่านยิ้มด้วยความภาคภูมิใจใช่ลูกมันรักเผ่าพันธุ์ไทยใหญ่เหนือสิ่งอื่นใดจนใครแตะต้องไม่ได้ชาตินิยมผมโพล่งออกมาเธอก้มหัวช้าๆแล้วจุดบุหรี่ตัวใหม่พ่นควันขโมงมันเป็นกำลังสำคัญในขบวนการกู้ชาติที่เรียกตัวเองว่าหนุ่มศึกหาร ผมจ้องหน้าเธอตาไม่กระพริบ ทหารพม่าไม่เล่นงานเอาหรอครับพวกนี้อยู่ใต้ดินเดี๋ยวต่อไปลูกคงรู้เองแหละ เสียงฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาในห้องรับแขกผมและขุนสร้างเหลียวมองพร้อมกันภาพที่ปรากฏในสายตาเราก็คือคนที่เรากำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้เขาจ้องผมด้วยสายตาไม่เป็นมิตรและทำท่าจะเดินผ่านไป ยอดฟ้าเธอเรียกไว้มานี่หน่อยเขายกมือไหว้ขุนสร้างยังเสียไม่ได้ขณะทรุดตัวลงนั่ง แม่มีอะไรจะใช้ผมเมื่อคืนนี้เกิดเรื่องกับใคร ไอ้คนต่างชาติที่มันมากำแหงกับพวกเรายอดฟ้าตอบชนิดมะนาวไม่มีน้ำ ตามสายตาแม่เขาเป็นคนดีหลงคารมมาละมังพูดให้ดีนะหมดธุระแล้วใช่ไหมครับ หน้าฟ้ามานบึ้งตึงจนเห็นได้ชัด อย่าจ้องห่องให้มากนักเขาก้มหน้านิ่งเธอพูดอีก จะทำงานใหญ่ต้องดูให้ออกใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูอย่าทำอะไรเอาแต่ใจตัวเองครับแล้วจะไปไหนผมมีประชุม ดวงตาเธออ่อนโยนลง ระวังตัวนะลูกอย่าให้แม่ต้องเสียใจเป็นครั้งที่สอง ยอดฟ้าลุกขึ้นยืนร่างสูงตระหง่านสมชายของเขาทำให้ผมนึกนิยมอยู่ในใจ บอกพวกเราด้วยว่าแม่สนับสนุนเต็มที่แต่แม่เป็นผู้หญิงช่วยได้เพียงกำลังทรัพย์เท่านั้น นี่คือคำพูดประโยคสุดท้ายของเธอก่อนยอดฟ้าจากไปทำให้ผมรู้ว่าในผืนแผ่นดินนี้เต็มไปด้วยคำว่ากู้ชาติและเอกราชแต่ไม่มีใครกล้าแสดงออกนอกหน้าเพราะตำรวจลับพม่ามีอยู่ทุกหัวระแหง คุณสั่งจุดซิก้าตัวแรกแสดงว่าอารมณ์ขุ่นมัวเรื่องยอดฟ้าจางหายไปแล้ว อยากพูดเรื่องการทำมาหากินของเด็ดดวงต่ออีกหน่อยแกเริ่มต้นใหม่พี่ขุนเจ้ายังไงเขาเตรียมเงินมาลงทุนค้าขายมีแต่ฝิ่นนะคะก็นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการเคยค้ามาก่อนหรือเปล่าผมส่ายหน้าในกรุงเทพทำได้ยากมาก แล้วใครเป็นคนแนะนำให้รู้จักพี่ขุนเนี่ยไอโยครับใครกันนะพ่อเป็นสัปเหร่ออยู่ปางห้าและตัวมันชอบพอกับลูกน้องผมครับ เธอเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ ถ้าอยากค้าฝิ่นจริงๆเดี๋ยวแม่ลงทุนให้ได้กำไรเท่าไหร่แบ่งเอาไปครึ่งหนึ่งพอใจไหมลูกแล้วถ้าขาดทุนล่ะครับนั่นเรื่องของแม่ไม่ยุติธรรมมั้งครับทำไมผมมีแต่ทางได้ทางเดียว <laughs> นิสัยเหมือนพ่อไม่มีผิดอย่าคิดอย่างนั้นสิเพราะลูกเป็นฝ่ายลงแรงซึ่งเสี่ยงอันตรายไม่ใช่น้อยขนไปขายที่ไหนครับเมืองพงบ้านควานได้ทั้งนั้นด้วยพาหนะอะไรครับบรรทุกหลังม้าลัดเลาะไปตามป่าผมนิ่งคิดนิดหนึ่งจึงถามอันตรายที่แม่พูดถึงคือทหารพม่าใช่ไหมครับเธอพยักหน้ายังมีพวกหนึ่งที่น่ากลัวกว่าพวกไหนครับจางจินฝูเป็นลูกจีนเกิดที่ตังยางพ่อมีอิทธิพลมาก ผมนึกถึงภาพคาราวานฝิ่นกำลังถูกปล้นทำให้รู้สึกเสียววูบไปทั้งตัวแต่เมื่อมุ่งหน้ามาแล้วจะถอยไปก็ไม่ใช่ลูกผู้ชายฟ้าม่านพูดอีก เราทำเพื่อประโยชน์ไทยใหญ่แต่พวกมันคอยลิดรอนเพื่อประโยชน์ตัวเองจึงต้องเป็นศัตรูกันตลอดไปขบวนการกู้ชาติได้อะไรจากผมครับก็เงินกำไรส่วนที่เหลือยังไงเล่า การสนทนายังคงดำเนินต่อไปหากไม่มีใครคนหนึ่งเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน แม่คะอาหารตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ผมลืมหายใจไปชั่วครู่เพราะตะลึงในความงามของเธอตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนสวยเท่านี้สาบานให้ก็ได้ ม่านคำฟ้าม่านเรียกเธออย่างนี้ รู้จักพี่เขาหน่อยสิลูก